มาอีกแล้วครับ มื้อนี้เอาบุญมาฝากกันครับ ห่อบาตรครับพี่น้อง ห่อบาตร ห่อบาตรครับ ทีมงานนะครับ เจ้าภาพพ่อตานะครับ เพิ่นสิได้บวชลูกชายมื้ออื่นครับ แต่ว่าเพิ่นบวชเณรแล้วล่ะนะครับ ก็เลยให้ญาติพี่น้องมาเฮ็ดกองบวชครับ เนี่ย กองบวชเฮาก็มีการห่อบาตรแล้วครับ ประการแรกครับ วิถีชุมชนไทบ้านครับ แล้วก็ตั้งกองบวชครับ ที่ท่านเคยเห็นกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เฮ็ดแบบเล็กๆน้อยๆครับ ของชุมชนครับ พี่น้องเอ้ย ห่อบาตรก็ซอยกัน วิธีการห่อจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ นะครับ สนุกสนานนะครับ ดีใจนำกัน มาร่วมเฮ็ดบุญนำกันครับพี่น้องเอ้ย งานน้อยๆครับ เนี่ย ห่อเรียบร้อยครับ ผู้ใหญ่บ้านถือไว้แล้ว เนี่ย เราสิเอาเข้า เนี่ย เข้าในกองบวชครับพี่น้องเอ้ย นี่กองบวชก็มีพวกหมอน พวกอิหยังต่างๆครับ เครื่องบริขารต่างๆครับ ก็คือทั่วๆไปแหละครับพี่น้องเอ้ย นะครับ นี่เรียบร้อยแล้วก็ซุมแซวนะครับ ถามไถ่กันครับ มื้ออื่นสิบวชเด้อครับ นี่ครับ โอ้ย มีทุกอย่างครับ เครื่องบริขารนะครับพี่น้องเอ้ย นะครับ ที่ท่านเคยเห็นทั่วๆไปแล้วครับ มื้อนี้ผมได้มีโอกาสไปร่วมบุญนำเพิ่นนะครับ มื้ออื่นเขาสิไปบวชว่าซั่น อยู่ทางวัดหนองแสนตอพู้นนะครับพี่น้องเอ้ย นะครับ เนี่ย ทีมงานทางผู้ใหญ่บ้านแหน่ ผู้ซอยกรรมการแหน่ มาซอยกันครับ เฮ็ดงานเล็กๆน้อยๆ พ่อตาลาวบอกบุญพี่บอกบุญน้องนะครับ โอ้ย อนุโมทนาสาธุนำลาว เสร็จแล้วก็ซุมแซวกันครับพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เปิดเพลงฟังนะครับ ซุมกันคุยกันไปหาแนวอยู่แนวกินมานะครับ แต่ว่าเมนูเด็ดในมื้อนี้ผมก็เห็นแล้วนะครับ เป็นลาบปลาแหน่นะครับ เป็นหลายๆอย่างครับ คุยฟังเพลงกันไปครับ ถ้าแม่ครัวเพิ่นหาแนวอยู่แนวกินมาซุมแซวครับ บ่มีหยังใหญ่โตครับ งานธรรมดามื้อแลงก็เอาพระมาสวดครับ ตามประเพณีเฮาครับ โอ้ นี่ครับ เมนูเด็ดครับพี่น้อง ในงานครับ นี่ครับ ลาบหมาน้อยครับ หรือวุ้นเขียวอีสานนะครับ เนี่ย เลิศรสของคนอีสานนะครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ซุมแซวกินกันตัวครับ หาแนวอยู่แนวกิน มีหน่อยกินหน่อย มีหลายกินหลายครับ งานบวชตามประเพณีครับ แต่พ่อแต่แม่เฮ็ดไว้นะครับ บ่มีรถแห่ บ่มีหยังครับ เอาบุญล้วนๆครับพี่น้องเอ้ย ผมเลยนำคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องครับ เนี่ยนะครับ ห่อบาตรแล้ว แล้วก็ตั้งกองบวชแล้ว แล้วก็ซุมแซวคุยกันครับ ค่อยแยกย้ายกันไป มื้ออื่นค่อยได้ไปบวชครับ เอา นำคลิปการเฮ็ดห่อบาตรนะครับ กับเฮ็ดแนวอยู่แนวกินมาฝากพี่ฝากน้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชมผมนะครับ ถ้ามีเรื่องที่แสดงความคิดเห็นก็เม้นมาใต้คลิปนี้ได้เด้อครับ บางท่านอาจสิเฮ็ดประเพณีบ่คือกันนะครับ ทางนี้เฮ็ดแบบนี้นะครับ พี่น้องเอ้ย เอา อยู่ดีมีแฮงกันทุกท่านครับ ขอบคุณหลายๆครับ ทุกท่านที่รับชมครับ นำมาฝากกันครับผม
เอาอันนี้ไปแห่ก็ได้เด้ บ่มีนาคก็ได้
ว่า
นาคเฮาเนี่ย